ธรรมะสั้นๆในช่วงนี้ที่จะนำมาฝากนะเป็นเรื่องนะ จิตที่ดิ้นรน เป็นเหตุไปสู่ทุกข์ทั้งหลาย นะ เพราะนั้นจิต ที่ดิ้นรนคือจิตที่ทะยานนะทะยานอยากออกไปตามอำนาจของสิ่งที่เรียกว่า ตัณหา นะ ตัณหา มีอยู่สามกลุ่ม3ประเภทนะก็คือ1กามตัณหาคืออะไร คือสิ่งใดที่ยังไม่มี นะ ก็อยากจะมีมานะคือกามตัณหา ตัณหาประเภทที่2เรียกว่าภวะตัณหาคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นหมายความว่าสิ่งใดที่ยังไม่มี และมีมาและเราพอใจในสิ่งนั้นก็อยากให้มันอยู่กับเรานานๆนะนี่คือภวะตัณหา ส่วนวิภวะตัณหาคือความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นนะ ก็คือสิ่งใดที่เราได้มาแล้วเนี่ย เราไม่พอใจกับมันเนี่ยก็อยากให้มันหายไปสิ้นไปไวๆนี่ก็เรียกวิภวะ ตัณหา นะตอนนี้ตัณหาทั้ง3นี่แหละ ทำให้จิต มันดิ้นรน จิตมันทะยานอยากออกไปนะ ตอนนี้ ไอ้ตัณหา3เนี่ย นะ มันมีอะไรเป็นเหตุเป็นตัวชี้นำนะ เหตุหรือตัวชี้นำคือสิ่งที่เรียกว่ากิเลส นะกิเลส3ก็คือนะ ราคะที่เรียกว่าความโลภนะโทสะที่เรียกว่าความโกรธโมหะที่เรียกว่าความหลง นะนี่คือกิเลส3ประการคือความโลภความโกรธความหลงเนี่ยจะเป็นตัวชี้นำนะชี้นำให้เกิดตัณหา3แล้วเพื่อให้เกิดจิตที่ดิ้นรนทะยานอยากออกไป นะ ทีนี้ กิเลส3มันก็ต้องมีเหตุนะอะไรคือเหตุที่ทำให้กิเลส3นี้ปรากฏก็คือสิ่งที่เรียกว่าเวทนา คือความรู้สึก เกิดสุขเวทนา นะก็เกิดความโลภหรือราคะนะ เกิดทุกขเวทนานะก็เกิด นะ ความโกรธ ที่เรียกว่า นะโทสะนะ เกิดอทุกขมสุขเวทนาก็ให้เกิดความหลงที่เรียกว่าโมหะ นะนี่คือเหตุเกิดนะเป็นแดนเกิดของกิเลสทั้ง3ทีนี้สุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนานี้ก็ต้องมีเหตุมีแดนเกิดเช่นกัน ก็คืออะไรก็คือ การนะปรุงแต่งสัญญาอันเกิดจาก ผัสสะ นะ นี่ผัสสะที่เป็นแดนเกิดแท้ๆคืออะไร คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ไปกระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและก็ธรรมารมณ์นะและเกิดการรู้แจ้งใน อายตนะนะทั้ง6ช่องทางนั้นๆนี่แหละเมื่อมีผัสสะปรากฏนะ มีสัญญาจำได้หมายรู้นะเกิดสังขารการปรุงแต่ง นะให้เกิด สุขบ้าง ทุกข์บ้างนะอทุกขมสุขบ้าง จึงเป็นเหตุให้เกิดนะสิ่งที่เรียกว่า ราคะโทสะโมหะ และนำพาไปสู่นะสิ่งที่เรียกว่า กามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหา ตรงนี้แหละจิตที่จะต้องดิ้นรนนะทะยานอยากออกไปตามตัณหานั้นๆนะ นี่คือนะธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะจิตนะที่ดิ้นรน เป็นเหตุไปสู่ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนะให้ติดตามคลิป ในลำดับต่อไป